ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกร ชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดินมังกรพฤษภและก็กันนะครับประจำเดือนมิถุนายนนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีจักรราศีนะครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาที่ไพ่ตำแหน่งแรกของคุณคือตำแหน่งตัวตนนั่นเองครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าชาวราศีธาตุดินมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเขาแล้วล่ะครับเพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของความสำเร็จที่จะก่อตัวขึ้นความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเองครับจึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้จะต้องมีรูปแบบอะไรสักอย่างที่จะทำให้ชีวิตของชาวราศีธาตุดินมีความมั่นคงขึ้นมีความเข้มแข็งขึ้นหรือมีเรื่องราวที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่ก็ต้องบอกว่านะครับในเดือนนี้ก็อาจจะเป็นสภาวะที่ดูตึงเครียดนิดนึงครับคุณอาจจะมีเรื่องราวให้คุณต้องกดดันอึดอัดหรือมีความเครียดเกิดขึ้นได้ครับจากภาวะที่คุณจะต้องแบกรับเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่คุณต้องแก้ไขได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่จะได้รับก็คือเรื่องราวสิ่งดีๆที่จะมีความมั่นคงและก็ที่จะขับเคลื่อนให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้สำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าในเดือนมิถุนายนนี้ครับด้านการเงินของคุณนะครับอาจจะมีปัญหานิดนึงครับเกี่ยวกับสภาวะตึงเครียดอึดอัดกดดันหรือรายจ่ายนะครับที่เข้ามาเยอะเลยทีเดียวครับทำให้คุณนะครับรู้สึกถึงความเครียดหรือว่าความอึดอัดเกิดขึ้นจากสภาวะการเงินที่ค่อนข้างร่อยหลอไปหรือในสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่ครับเกี่ยวกับการเงินที่คุณรอคอยก็อาจจะยังล่าช้าอยู่หรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นตามเป้าสักเท่าไหร่นั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุดินนะครับเกี่ยวกับการเงินของคุณอาจจะดูตึงเครียดอาจจะดูมีอุปสรรคและก็อาจจะยังเป็นปัญหาเข้ามานั่นเองครับแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกแหละครับบทสรุปของคุณก็คือไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคและปัญหาต่างๆคุณก็จะสามารถคลี่คลายไปได้นั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับถึงแม้นะครับในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวของการเงินที่ยังไม่สุขไม่สมหวังตามสิ่งที่คุณปรารถนาสักเท่าไหร่แต่มันก็จะสามารถที่ยังเอาตัวรอดได้อยู่หรือสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้อยู่นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของสังคมคนรอบข้างของคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในดวงชะตาของคุณในเดือนนี้เกี่ยวกับสังคมคนรอบข้างคุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายเกี่ยวกับการเข้าสังคมคุณรู้สึกอยากจะอยู่ตัวคนเดียวเป็นหลักหรือคุณจะรู้สึกอึดอัดกดดันเกี่ยวกับคนรอบข้างเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งคนรอบข้างนะครับสื่อถึงลูกค้าสื่อถึงเพื่อนร่วมงานสื่อถึงครับเพื่อนฝูงของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนั้นนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีความกดดันอะไรบางอย่างกับคนรอบข้างเกิดขึ้นนั่นเองครับทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือปฏิสัมพันธ์ต่างๆคนรอบข้างค่อนข้างแย่เลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้ส่วนในเรื่องราวของการที่อยากจะพบเจอกับเพื่อนฝูงช่วงเวลานี้คุณอยากจะเก็บตัวมากกว่านะครับที่จะไปพบเจอกับใคร ทำให้คุณรู้สึกตึงเครียดนิดนึงครับเกี่ยวกับสภาวะความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อเกี่ยวกับคนในครอบครัวของคุณกันบ้างนะครับในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรซึ่งต้องบอกว่าในเดือนมิถุนายนนี้ของคุณนั้นนะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีครับเกี่ยวกับคนในครอบครัวของคุณถ้าเกิดคุณขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินกับคนในครอบครัวคุณก็จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากญาติพี่น้องคุณจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณมา support มาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีครับในช่วงนี้แต่นะครับไพ่ใบนี้ก็ยังสื่อถึงในรูปแบบของการอาจจะมีเกณฑ์การเสียทรัพย์ให้กับคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปแบบทั้งสองทางนะครับถ้าเกิดใครนะครับที่ลำบากอยู่ครับหรือว่าต้องการความช่วยเหลือคนในครอบครัวก็จะมีโอกาสเกื้อกูลคุณได้แต่ถ้าเกิดใครที่ประสบความสำเร็จและไม่ต้องการเบียดเบียนกับคนในครอบครัวคุณก็มีโอกาสที่จะสูญเสียทรัพย์ไปกับการให้กับคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจึงเรียกได้ว่านะครับในเรื่องราวของคนในครอบครัวในเดือนนี้ถือว่านะครับไม่ได้มีอะไรที่เสียหายแล้วครับถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวถ้าเกิดคุณขอความช่วยเหลือก็จะได้รับการ support สนับสนุนเป็นอย่างดีแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจกับคนในครอบครัวเป็นอย่างดีมีโอกาสไปมาหาสู่กับคนในครอบครัวพบเจอญาติพี่น้องรวมกลุ่มรวมก้อนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับในเดือนนี้เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับสภาวะคนในครอบครัวก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเกณฑ์การที่คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ถือว่านะครับสำหรับชาวราศีธาตุดินนะครับในการที่คุณจะคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่ในเดือนนี้เป็นจุดที่ลงตัวเป็นอย่างดีเป็นจุดที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะได้รับผลบวกนะครับมักจะได้รับผลที่สำเร็จตามเป้าหมายหรือตามที่คุณคาดคิดเอาไว้นั่นเองส่งผลทำให้นะครับถ้าเกิดใครนะครับคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้แล้วแล้วก็เป็นจุดที่ลงตัวไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ธุรกิจใหม่ความรักใหม่หรือโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองก็ล้วนแล้วแต่สร้างความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะครับจึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้เกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ของคุณนั้นถือว่านะครับจะนำพาความสำเร็จมาให้กับคุณเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของอุปสรรคและปัญหาของคุณกันบ้างนะครับสำหรับในเดือนนี้ถือว่านะครับอุปสรรคปัญหาเดิมๆเก่าๆที่ค้างคาคุณอยู่ในเดือนนี้ยังอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียดอยู่ยังไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ที่แย่ๆลงไปได้หรือสภาวะที่คุณอยากจะลบมันไปสักทีหรือว่าอยากขจัดมันออกไปสักทีนะครับยังไม่สามารถพ้นไปได้นั่นเองครับยังเป็นเรื่องราวของการที่คุณยังต้องพบเจอกับความตึงเครียดความอึดอัดความกดดันอยู่นะครับอุปสรรคต่างๆยังไม่คลี่คลายสถานะการแก้ปัญหาต่างๆยังไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาต่างๆในเดือนนี้ของคุณนั้นถือว่ายังเป็นเรื่องใหญ่อยู่ถือว่าคุณยังไม่ผ่านพ้นในภาวะวิกฤตนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในความรักนั่นหมายความว่าความรักของชาวราศีธาตุดินในเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าเป็นความรักที่คุณจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นครับโดยเฉพาะใครที่ยังโสดอยู่ก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาเจอคนที่คุณต้องตาต้องใจ เกิดขึ้นกับเขาได้แล้วนั่นเองครับมีโอกาสที่คุณจะได้เจอแสงสว่างแสงทองนะครับที่คุณจะมีความสุขความสมหวังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่าครับคนโสดก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้แล้วละครับสำหรับในเดือนนี้ซึ่งนะครับเหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่นะครับทุกๆการเริ่มต้นล้วนนำพาความสำเร็จมาให้ฉะนั้นใครที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับความรักก็แล้วแต่ก็มักจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเองครับและนอกจากนั้นสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าในเดือนนี้มีจุดของการลงตัวเป็นอย่างดีครับและถ้าเกิดใครนะครับต้องการความช่วยเหลือจากคนที่คุณรักและแล้วก็ในเดือนนี้คุณก็จะมีโอกาสที่คู่รักจะ support สนับสนุนคุณเป็นอย่างดีครับช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนั่นเองครับส่งผลทำให้ความรักของคุณในเดือนนี้ถือว่าเป็นความรักที่ลงตัวมีการที่จะรักใคร่ปรองดองกันเป็นอย่างดีมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีมีความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของโรคภัยและสุขภาพของคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของสุขภาพของคุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าในเดือนนี้คุณอาจจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้หรือภาวะนะครับเกี่ยวกับในเรื่องราวของโรคภัยต่างๆอาจกำเริบเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเกิดคุณมีโรคประจำตัวอยู่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับและนอกจากนั้นนะครับคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของศีรษะนะครับก็คือในเรื่องราวของการมึนหัวปวดศีรษะหรือนะครับภาวะบ้านหมุนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำให้ในเดือนนี้ของคุณนั้นอาจจะอยู่ในสภาวะที่สุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถ้าเกิดใครเจ็บป่วยอยู่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับว่าอาจจะถูกโรคภัยกำเริบได้หรือว่าโรคภัยเข้ามาเบียดเบียนเกิดขึ้นได้นั่นเองครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการเดินทางไกลหรือต้องการกลัวเรื่องอุบัติเหตุแล้วล่ะก็นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมันอาจจะเป็นอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นได้ถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุที่ใหญ่นะครับหรือมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าอุบัติเหตุก็ตามแต่มันจะเป็นลักษณะของเป็นอุปสรรคเกิดขึ้นระหว่างเดินทางได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนมิถุนายนนี้เกี่ยวกับในเรื่องสุขภาพนะครับและโรคภัยของคุณอาจจะยังมีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นได้ต้องระวังนิดนึงครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในสิ่งที่คุณคาดหวังกันบ้างนะครับสำหรับในเดือนนี้ ไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของสิ่งที่คุณคาดหวังมีโอกาสแล้วละครับที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เรียกได้ว่านะครับความสำเร็จของคุณมีความคืบหน้าอย่างมากเลยทีเดียวถ้าใครคาดหวังความสำเร็จในเดือนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นแบบเป็นแผนหรือเป็นลักษณะของความก้าวหน้าความคืบหน้าที่ชัดเจนเกิดขึ้นได้สูงมากๆแล้วล่ะครับเรียกได้ว่ามีโอกาสแล้วล่ะครับที่คุณจะถึงฝั่งแล้วครับในความที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่านะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของความสำเร็จที่เริ่มมั่นคงแล้วความสำเร็จที่ก่อตัวแล้วความสำเร็จที่เริ่มเกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับจึงเรียกได้ว่าใครคาดหวังอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้ความสำเร็จนั้นเริ่มปรากฏให้คุณได้เห็นแล้วนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีธาตุดินกันบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบการงานของคุณนะครับที่ถือว่ามีโอกาสในความก้าวหน้าเป็นอย่างดีครับอย่างที่บอกแหละครับว่าไพ่ใบแรกของคุณสื่อถึงในรูปแบบของธุรกิจ ธุรกรรมหรือการงานของคุณหรือว่าชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้มีโอกาสที่คุณจะได้เจอหลักเจอฐานที่มั่นคงหรือเจอสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับที่จะส่งผลลัพธ์ให้กับชีวิตของคุณในเดือนนี้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นนั่นเองครับในการงานของคุณก็เช่นเดียวกันครับมีโอกาสที่คุณจะเติบโตมีโอกาสที่คุณจะก้าวหน้าเกิดขึ้นมีโอกาสที่คุณจะได้เจอเส้นทางดีๆที่ดีกว่าเดิมเกิดขึ้นเรียกได้ว่านะครับการงานของคุณครับก็ถือว่าเป็นจุดของการราบรื่นเป็นอย่างดีโอกาสดีๆรอคอยคุณอยู่ต้นไม้สีทองรอคอยคุณอยู่ภายภาคหน้าแล้วนั่นเองครับจึงเรียกได้ว่าความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมความสำเร็จรอคอยคุณอยู่นะครับในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะลุ้นในเรื่องราวของการก้าวหน้าด้านการงานได้เลยทีเดียวแหละครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับโชคลาภของคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของชีวิตของคุณที่จะมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่กับเขาเกิดขึ้นได้นะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงเป็นไพ่ใบใหญ่นะครับเกี่ยวกับการเงินนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสได้เงินก้อนโตเกิดขึ้นแบบฟลุกๆเกิดขึ้นแบบโชคลาภได้ด้วยเช่นเดียวกันครับจึงเรียกได้ว่านะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการลุ้นหวยรวยเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ฟลุกๆมีโอกาสลุ้นได้นะครับที่คุณจะมีเกณฑ์การพลิกผันชีวิตเกิดขึ้นเรียกได้ว่านะครับในเดือนมิถุนายนนี้ถ้าใครคาดหวังเกี่ยวกับโชคลาภแล้วล่ะก็มีโอกาสที่คุณจะสุขและก็สมหวังกับเขาได้เลยทีเดียวล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับสื่อถึงในรูปแบบของชีวิตของคุณที่จะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณนะครับมีรูปแบบของชีวิตที่ active ขึ้นกว่าเดิมครับขอให้คุณนะครับมีรูปแบบของชีวิตที่พร้อมขับเคลื่อนไปข้างหน้าให้ได้นะครับเพราะนะครับสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่นั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับในเดือนนี้ของคุณจะมีโอกาสที่คุณจะลงหลักปักฐานอะไรที่ชัดเจนขึ้นหรือสิ่งที่คุณค้นหาอยู่มันก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับสิ่งที่ใช่แล้วนั่นเองชีวิตของคุณเริ่มลงตัวแล้วนั่นเองส่งผลทำให้ในเดือนนี้ของคุณนะครับจะเริ่มมีอะไรบางอย่างที่ปรากฏนะครับผลลัพธ์ด้านบวกผลลัพธ์ด้านดีหรือเรื่องราวดีๆเริ่มลงตัวแล้วนั่นเองครับเกี่ยวกับชีวิตที่รู้สึกถึงความมั่นคงขึ้นนะครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนนะครับต้องบอกว่าในเดือนมิถุนายนนี้ของคุณนั้นนะครับสำหรับชาวราศีธาตุดินถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับมีโอกาสที่คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับอาจจะเป็นการเงินที่อาจจะไม่ค่อยโฟล์สักเท่าไหร่มีอุปสรรคมาได้แต่ก็ยังคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องราวฟลุกๆจากเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าการเงินถึงแม้นะครับอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีรายจ่ายอาจจะมีปัญหาเข้ามารบกวนคุณแต่ก็ยังมีสิ่งดีๆที่ทำให้คุณเกิดเรื่องราวฟลุกได้อยู่นั่นเองและนอกจากนั้นความรักของคุณก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีในการที่คุณจะได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในการเริ่มต้นใหม่ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีและก็ลงตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับจึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนมิถุนายนนี้ของชาวราศีธาตุดินมังกรพฤษภและก็กันนะครับถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับแล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้าครับ